ขาจะเจ็บแต่ก็เต็มร้อยนะเกินร้อยครับค่ะช่วงล่างอาจจะเต้นได้ไม่เยอะเอ้โาเียผมขายไดหมดแล้วแกันนะขอให้หนึ่งรอบ ไม่ชอบเหรออันนี้ยังยังอยากเขาอบอยู่นะครับพอหมแล้วพี่เตรียมเก้าอี้มาให้น้องแล้วนั่งสแตนบายหลอกกันเลยครอีกตะกรียเมื่อกี้นี่ นูนี่อุปลุพไปยังไงวันนี้โชว์ในวันเต,ตรียมตัวมาเป็นยังไงบ้าง